สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวกับ CMRU Hot News ประจำวันนี้นะคะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้ด้วยข่าวจากสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในฐานะหน่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ จัดการอบรมโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจและตระหนักในความสำคัญของสิ่งแวดล้อม ทั้งทางธรรมชาติและศิลปกรรมท้องถิ่น พร้อมปลูกจิตสำนึกให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในคุณค่าของสิ่งแวดล้อมและศิลปะวัฒนธรรม ให้แก่นักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในคณะต่างๆ จำนวน สองร้อย คน โดยมีการให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ประพันธ์ธรรมชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการอบรมในครั้งนี้ ณ ห้องมินิเธียเตอร์ อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ มาดูทางด้านของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะคะ ได้มีการจัดประชุมเพื่อพัฒนาศักยภาพ อาจารย์ในการนิเทศการศึกษา แก่นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยได้มีการบรรยายเกี่ยวกับกระบวนการนิเทศการศึกษา แนวคิด ทฤษฎี ประสบการณ์ในการนิเทศ โดยรองศาสตราจารย์อนงศิริวิชาลัย อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ และการบรรยายเกี่ยวกับกระบวนนิเทศฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูในสถานศึกษา ทั้งเรื่องของขั้นตอน การสอน การตรวจสอบแผนการเรียน โครงงาน งานวิจัย โดยรองศาสตราจารย์ยุพินอินทยะ อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ณ ห้องประชุมเอื้องสายส่องแสง ชั้น สาม อาคารสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ปิดท้ายด้วยกิจกรรมดีๆที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นำนักศึกษากว่า ห้าสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลก ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์กรพฤกษศาสตร์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยการจัดทำฝายชะลอน้ำหรือฝายแม้ว ณ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จังหวัดเชียงใหม่ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อปลูกจิตสำนึกและโน้มน้าวจิตใจเยาวชน รวมทั้งให้ประชาชนเล็งเห็นความสำคัญและตระหนักถึงการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า ดิน และคุณค่าของทรัพยากรพันธุ์พืช รวมทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งยังเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ การจัดทำฝายชะลอความชุ่มชื้น ซึ่งเป็นการเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ ให้แก่พื้นที่ และใช้เป็นแหล่งน้ำ เพื่อการบริโภคของมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ตลอดจนการนำไปใช้ในการเกษตร โดยมีกลุ่มนักเรียนนักศึกษา องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกิจกรรมจำนวน สิบห้า องค์กร โดยในส่วนของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ดำเนินกิจกรรม ร่วมกับธนาคารกรุงไทย สาขาแม่ริม ในการร่วมใจการสร้างฝายชะลอน้ำในครั้งนี้ค่ะ หมดเวลาของ CMRU Hot News ในวันนี้ลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU ที วี และทางลิงก์ YouTube ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ